สามสองหนึ่งครับ อ่าสาอ่ะพี่ สามสองหนึ่ง
กดไลค์
พืชผลทางการเกษตรร่วมกับไม้ป่านะคะ ซึ่งอาจจะคล้ายๆกับทฤษฎีอยู่ในพื้นที่นะคะ อย่างเช่น การใช้พืชสมุนไพรนะคะ ไปกำจัดวัฏไปกำ
ถาวรเฉลิมพระเกียรติเพื่อพลิกฟื้นคืนผืนป่าเสื่อมโทรมควบคู่กับการน้อมให้เป็นพื้นที่สีเขียวแบบ Low Carbon Society เพื่อรวบรวมองค์ความรู้ด้านการปลูกและจัดการป่า รวมถึงรวบรวมพันไม้ป่าท้องถิ่น และพันไม้หายากมากกว่า ห้าร้อย ชนิด โดยทำการออกแบบ
เขตอบอุ่นค่ะในป่าเขตอบอุ่นเนี่ยเขาจะมีลักษณะเด่นก็คือเขาจะมีด้วยกันสี่ฤดูกาลนะคะ แล้วก็อาจจะมีสัตว์ตัวเล็กๆที่เป็นตัวขนนะคะเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็ การเจริญเติบโตการอยู่อาศัยของพืชและสัตว์นะคะทำให้บริเวณเส้นสีเขียวตรงนี้ค่ะ สีเขียวเข้มตรงนี้หรือว่าเส้นสูงสุดตรงนี้ผลัดใบไม่พร้อมกันทั้งต้นนะคะ ก็คือถ้าเราเข้าไปในโพรงเข้าไปยังเห็นว่ายอดมันยังดูเขียวชอุ่มอยู่ลดเขาผลัดใบที่จะลดการคายน้ำนะคะ แล้วก็ป่าไม่ผลัดใบตรงนี้ค่ะ ก็จะแบ่งแยกย่อยเป็นเจ็ดนะคะคือสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีค่ะ เพราะว่ามันมีแนวเทือกเขาที่เชื่อมติดเกาะติดต่อกันนะคะ ก็คือจะเริ่มจากปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะคะสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ไม้ในประเทศไทยนะคะ เพราะว่าป่าไม้ในประเทศไทยเนี่ยถูกตัดละถูกตัดไม้ทำลายป่าบุกรุกอย่างหนักเลยค่ะ แล้วก็มีกระแสรับสั่งให้กระทรวงเกษตรนะคะ เป็นโครงการปลูกป่าถาวรเฉลิมพระเกียรติ ห้า ล้านไร่ค่ะ โดยปตทค่ะอาสารับมาเอง หนึ่ง ล้านไร่ ปตทก็เริ่มปลูกนะคะ เพราะว่าปตทเนี่ยเข้าไปปลูกป่าก็จริงค่ะ แต่ว่าเราทำได้แค่ไปฟื้นฟูป่าใช่ไหมคะ ในเรียนรู้นี้นะคะ ส่วนเรียนรู้แรกก็คือส่วนเรียนรู้ป่าในกรุงที่กรุงเทพมหานครค่ะ จะอยู่บริเวณประเวศค่ะ เนื้อที่จะเป็นประมาณ สิบสองค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตัวอย่างแปลงปลูกป่านะคะ ที่ปตทเข้าไปฟื้นฟูนั่นเองค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นต่อไปนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นห้องวังกันค่ะ แต่ก่อนจะไปห้องกันหนูขอขายของแป๊บนึงค่ะ ก็คือด้วยความที่ศูนย์เรียนรู้ของเราใช่ไหมคะ เนี่ยตอนเปิดนะคะมีสมเด็จพระเทพมาเปิดใช่ไหมคะว่าชาวบ้านทำอาชีพอะไรกันนะคะ ชาวบ้านก็ตอบว่าทำรับจ้าง พระองค์ก็เลยทรงเห็นว่าอยากให้ชาวไม้โตเร็วค่ะ ป่าไม้โตเร็วเนี่ยคือวัตถุประสงค์เพื่อใช้ประโยชน์ของเนื้อไม้นะคะ ระยะการผลัดฟันก็คือ ห้าถึงสิบ ปีค่ะ ทุเรียนหนึ่งไร่ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าทุเรียนหนึ่งสมมติสองสามต้นนั้นมันติดโรคอะค่ะ เราเอาควบคุมได้ไม่ดีหมดมันก็จะแพร่กระจายไปหนึ่งไร่ แต่ว่าเกษตรก็คือการทำการเกษตรก็คือเราจะปลูกเป็นไม้ป่าพวกสามพยอมพยุงอะไรพวกนี้ค่ะ ผสมไปกับการปลูกผักหรือว่าปลูกข้าวค่ะเวลามันเกิดโรคค่ะมันอาจจะไม่ได้แพร่กระจาย พร้อมกันทั้งหมด ก็ปลูกปลูกพืชชนิดเดียว โดยทั้งสี่รูปแบบเนี่ยค่ะเลยก็คือเราไม่รู้ว่าเมล็ดนั้นเนี่ยมันจะรอดไหม แต่ถ้าเราไปลงเป็นต้นกล้าค่ะ มันจะเพิ่มอัตราการรอดชีวิตค่ะในการปลูกแบบวิธีพอหนึ่งนะคะผสมปุ๋ยคอกแกลบดำคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ปั้นเป็นดินหลังเต่าค่ะ เพื่อเพิ่มพื้นที่แล้วก็ให้น้ำไม่ขังชุ่มชื้นของดิน ถ้าเกิดว่าเราจุ่มน้ำไม่พอค่ะ แล้วลงไปอ่ะดินข้างนอกมันแห้งใช่ไหมคะ มันก็จะดูดน้ำจากไอ้ก้อน ใช่แล้วก็ วิธีการนี้ในพื้นที่ของเรานะคะ ก็จะมีการดูแลสามปีก็คือมีการให้น้ำ อ่าค่ะเพราะว่าเราต้องการฟื้นฟูแล้วก็ต้นไม้ก็ต้องการน้ำด้วยค่ะใช่แต่ว่าปีที่สี่เป็นต้นไปเราก็ไม่ได้ให้แล้ว ก็คือถ้าพี่ๆมองไปมีการเก็บคาร์บอนสุทธิทั้งสองเนี่ยรวมกันแล้วได้สามพันเจ็ดร้อยตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่านะคะเครือข่ายคาร์บอนเครดิตในอนาคตนะคะ ด้วยความที่ตอนนี้มันยังไม่มีกฎหมายออกมา
บูน น้ำมันยูคาลิปตัสไว้แล้วนะคะ งั้นเดี๋ยวขอสาธิตวิธีการทำก่อนนะคะ จะได้ที่โต๊ะนะคะ
ที่นี่ปลูกยูคาลิปตัส
ยูคาลิปตัสจะปลูกเป็นต้นที่เขานิยมปลูกทำกระดาษนะคะ แต่เป็นเป็นไม้โตเร็วที่ปลูกแทรกไปในแต่ละเนินแต่จะไม่ปลูกเป็นแปลงไม่ไม่ได้
เพราะว่าดินมันเสีย
ใช่ค่ะ ถ้าเกินเจ็ดถึงแปดปี